สวัสดีครับทุกคนผม bossniti นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Jukucrush Season แปดนะครับผม วันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาด้วย ก็คือน้องฟะ อาร์ เค จี นะครับ สวัสดีครับ
ฮิวฮิวสวัสดีครับ
เดี๋ยวมี
สวัสดีครับ
จุดพูด <laughs> ก็
<laughs>
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับน้องฟะ
เราจะมาสร้างเอ่อฮอลล์เทศมนตรี ที่ตอนแรกจะบอกว่าจะสร้างเล็กๆ แต่มันกินพื้นที่ทั้งพื้นที่ทั้งหมดนี้เลย
อืมจริงๆมันก็เล็กแหละครับ ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมก็รอดูนะครับว่ามันใหญ่หรือมันเล็กนะครับ ให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสิน <laughs>
ตามนั้นเลย
ก็เล็กนิดเดียวไม่เยอะ
ไม่เยอะแค่พื้นที่แค่นี้เอง
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู time lapse กันว่าหน้าตาเป็นไงนะครับ ไปไปดูกัน
นี่
วู้ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการสร้าง ทั้งสองชั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลังคาด้วย นี่ผมจะพาบินดูรอบๆก่อน นี่ หลังคาก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นสองสีสลับกันเนาะ แล้วก็ด้านหลัง ประมาณนี้ นี่เราก็กลับมากันที่ด้านหน้านะครับ ก็จะมีเสาทั้งหมดสี่เสานะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นโลโก้ Jukucrush ติดข้างหน้านะครับ ที่เราไปดูข้างในกัน ข้างในก็ตอนนี้ยังไม่ได้ตกแต่งภายในเท่าไหร่นะครับ มีแค่โต๊ะตรงนี้เป็นที่ประชุมนะครับผม สำหรับเวลามีประชุมอะไรกันก็มาคุยกันที่นี่ ส่วนเรื่องการตกแต่งอย่างอื่นก็ยังไม่ทำเนี่ย เราจะมาทำกันต่อ ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นอาจจะเป็นห้องสมุดเล็กๆนะครับ มีชั้นหนังสือมีอะไรตรงนี้นะครับ ก็มีรูปภาพติด เล็กน้อยนะครับผม ก็ไปดูชั้นสองกัน ชั้นสองก็ อุ้ย ตกใจ <laughs> ชั้นสองก็ยังมืดๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้แบ่งห้องอะไรกัน ก็เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราไปดู ไทม์แลปการแบ่งห้องกันนะครับผม ไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการวางไฟชั้นล่าง เล็กน้อยนะครับ ไม่น้อย <laughs> เยอะแล้ว <laughs> ตอนแรกก็วางนิดเดียวแหละ มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ก็เลยใส่มาทุกมุมเลย เดี๋ยวค่อยวางต้นไม้เพิ่ม ตรงนี้ก็เป็นชั้นหนังสือนะครับ เมื่อกี้ชั้นหนังสือหมดก็เลยไปคราฟมาเพิ่ม แล้วก็ชั้นสองนี่ตอนนี้ฟ้ากำลัง กำลังสร้างระบบไฟอยู่นะครับ ตรงชั้นบนนี่จะมีลูกเล่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าห้องนี้มันว่างนะครับ เป็นห้องเล็กๆก็เลย ให้ฟ้าสร้างเป็น ห้องไฟนะครับ เป็นห้องควบคุมไฟภายในอาคาร นี่เป็นไง มีสวิตช์เปิดปิด นี่อันนี้คือปิดไฟอยู่นะครับ ฟ้าไหนเปิดไฟหน่อย นี่เป็นไง โอ้สุดยอด มีความเปิดไฟเพดานได้ แจ่ม
มีเปิดข้างนอกด้วยนี่
ไหนไหน ว้าว โอ้ นี่มีไฟด้านหน้าตึกเลยนะครับ เวลากลางคืนก็จะเห็นแสงสว่างลงมาจากเพดานด้านหน้าตึก นี่มีสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็มีตรงกลางด้วย ว้าว เดี๋ยวตรงนี้เราทำเพดานดีไหม หรือว่า เอ้ย หรือมันจะบัง chandelier วะ
อ่ะ บัง
ตรง
ผมว่าปล่อยมันห้อยอย่างนี้ดีแหละ
อืม มันก็ไม่ได้มืดมากเนี่ยใช่ไหม หรือเราจะมีเพดานตรงนี้หน่อยหนึ่งเนี่ย ยิงตรงมาตรงนี้ แล้วก็มีไฟตามทางมา
อืม น่าสนใจ
ก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ต้องทำเพดานหมดนี่ไง ถ้าหมดนี่มันบัง เราก็ทำเข้ามาแค่นิดเดียว ประมาณสามบล็อกสี่บล็อกสามบล็อกก็ได้ แล้วก็เอาไฟไว้ตรงกลาง ตรงนี้ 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 เพราะว่าห้องไฟมีตรงนี้พอดีไง มันก็ใกล้ๆกัน ก็น่าจะได้อยู่
ใช่ใช่ใช่
โอเค ไป เราทำตรงนี้ เดี๋ยวผมไปวางรูมเพิ่มตรงชั้นหนังสือกัน ตรงนี้เหมือนเป็นห้องสมุดเล็กๆนะครับ ของ ของอาคาร อุ้ย ไม่ใช่วางอย่างนี้ดิ ต้องวางแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ อ่า อืม จริงๆรูมไม่ควรวางด้านนี้แฮะ ตรงนี้ดีกว่า นี่ เอ้ย วางผิดเดียว ต้องวางหันข้าง อย่างนี้ โอเค แล้วก็เอาชั้นหนังสือเมื่อกี้มาวางตรงนี้แทน มัน
เนาะ
หืม
รูป bossniti ทรงงาน
<laughs> อันนี้เป็นรูประหว่างการก่อสร้างอาคาร โอ้ ก็คือตอนนี้แหละ <laughs> ตรงนี้ก็ใส่ชั้นหนังสือไปด้วย เหมือนฝั่งโน้นนะครับ นี่ เมื่อกี้ฝั่งโน้นผมวางนี่ปะเออโอเค เราวางถึงบนสุดเลยเนาะ อย่างนี้ ตรงนี้ก็วางหมดเลย แล้วก็แบบนี้ เมื่อกี้มีรูมเหลือสองอัน เอา เอารูมวางตรงนี้แล้วกัน นี่ ก็ตรงนี้ โอเค จะได้ดูเหมือนชั้นหนังสือว่างเนาะ แล้วก็วางไฟเพิ่มตรงนี้ นี่ อ่า ห้องนี้จะได้ดูสว่าง เฮ้ย ตรงนั้นบล็อกหายไปไหนบล็อกหนึ่ง บล็อกสีเขียวหาย เดี๋ยวเราหยิบเพิ่มก่อน ตอนนี้ก็เติมพูก่อนพูหมด แล้วก็เก็บ บล็อกสีเขียวบล็อกหนึ่งนี่ จัดไป ปั๊บ วางเข้าไป เรียบร้อย ต้นไม้ผมจะวางตรงนี้แล้วกัน มันไฟมันทะลุคอมพิวเตอร์ได้เนาะ เออ ได้ ต้นไม้ผมก็ทำแบบง่ายๆนะครับ ก็เป็นกระถางต้นไม้อย่างนี้ แล้วก็เหมือนมีโคน แล้วก็ นี่ แล้วก็มีใบไม้ขึ้นมา เอาสูงกี่บล็อกดิ สองบล็อก กลางดี แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็วางกระถางต้นไม้ กระถางดอกไม้ดิ แล้วก็ อันนี้ แบบนี้ อืม จะได้ ดูมีสีเขียวบ้าง จริงๆกำแพงก็เขียวอยู่แล้วนะ <laughs> อันนี้ก็เขียวธรรมชาติ วางฝั่งไหนอีกดี อืม ดี ตอนนี้มันก็ว่างเนาะ เราก็วางต้นไม้ให้หมดเลยแล้วกัน ไม้ฟอกอากาศภายในอาคาร แบบนี้ ก็อย่างนี้ ในส่วนของห้องชั้นบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นห้องทำงานของเทศมนตรีเนาะ ก็คือห้องทำงานผมเอง นี่ ก็ผมทำการวางโต๊ะเก้าอี้ไว้แล้ว เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยววางดอกไม้ เอาต้นไม้ดีกว่า นี่ ตกแต่งนิดนึง มีต้นไม้บนโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้ อืม ตรงนี้จะต้องติดเพดานเพิ่มซะหน่อย รู้สึกว่ามัน มันยังไม่เสร็จเนาะตรงนี้ แต่บล็อกเพิ่ม โอเค มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ติดเพดานเรียบร้อย สวยเลย ยอด อันนี้ฟ้าก็ทำระบบไฟนะครับ ช่วงนี้กำลังติดติดดับดับอยู่ ช่างกำลังซ่อมไฟ แต่ห้องไฟนี่ทำไมมืดจังเลย <laughs> อ๋อ มีไฟในห้องไฟด้วย <laughs> นี่ไง อ๋อ คือถ้าปิดก็มืดเหมือนกัน เดี๋ยวตรงนี้เราวางโคมไฟสักหน่อย นี่บนโต๊ะทำงานเนาะ นี่ จะได้ดูสว่างขึ้นด้วย แล้วก็ต้นไม้ ต้นไม้นี่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ตรงนี้สักต้นหนึ่ง อย่างนี้ อ่า เนี่ย ห้องมันจะดูมีอะไรขึ้นมาทันที เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะทำการเพิ่มเพดานออกมานิดนึง ประมาณสักสามบล็อกสี่บล็อก จะได้ฝังไฟหลุมตรงนี้ได้ จะได้มีความสว่าง
นี่ไฟห้องนี้ติดแล้ว
รอบๆ ไหน นี่ โอ้ ไฟของห้องเทศมนตรีก็เรียบร้อยครับ ช่างไฟติดให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมต่อเพดานให้ช่างไฟกัน นี่นะ เราจะต่อออกมาอย่างนี้สามบล็อกนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เพดานทั้งสองฝั่งแล้วครับ ที่เราเสริมออกมา เพื่อที่จะติดไฟ จะได้มีความสว่างมากขึ้นในบริเวณตรงนี้ อืม จริงๆฝั่งนี้ก็ติดได้นะเนี่ย ติดฝั่งนี้ด้วยดีกว่า โอเค ทุกคน ตอนนี้ก็เพดานเรียบร้อยครบสี่ด้านเลย นี่ เดี๋ยวทำไฟเสร็จก็สว่างแน่นอน ตรงนี้เราก็มาติดเพดานห้องนี้นะครับ ห้องนี้ยังไม่รู้ว่าจะไว้ทำอะไรดี ก็อาจจะเป็นห้องแบบ เป็นห้องเลขาหรือสักอย่างหนึ่ง เผื่อมีคนอยากเปิดสำนักงานเล็กๆในตึกเทศมนตรีนะครับ เป็นฟีลแบบเหมือนสถานที่ราชการอะไรอย่างนี้ ก็เว้นไว้ก่อน ตกแต่งให้ built-in ให้เรียบร้อยพอแล้ว อันนี้ตอนปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนเปิดไฟกัน ช่างไฟ นี่ เป็นไง สุดยอด
สว่าง
สว่างเลย กำลังพอดีพอดี
ตาสว่างเลยทีเดียวเชียว
อืม เฮ้ หน้าต่างเห็นวิวทะเลนะครับ โอ้ วิวดีจริงๆ ตึกเทศมนตรีเรานี่ อยู่ติดทะเล
มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านด้วย
ใช่ นี่ ผ่านหลังคาเลย <laughs> ระยะประชิด อุ้ย
<laughs>
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
สักวันแบบ <laughs> สักวันแบบรถไฟตกลงมา
เออ <laughs> รู้เรื่อง เอ้ย ตรงบันไดเราควรเพิ่มไอ้นี่ไหม แบบ chandelier
เดี๋ยวเอาแบบมีคนเดินผ่านแล้วเปิดไฟ
เฮ้ย ก็น่าสนใจนะ เอ้า ดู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  <laughs> กระจกที่มันแคบไป กำ ไม่นะ กระจกมันเชื่อมเข้าไปกับบล็อกแล้ว มันใช้ไม่ได้วิธีนี้ งั้นผมว่าผมเปลี่ยนวิธีดีกว่าครับ เราใช้วิธีแบบโง่ๆเลยแล้วกัน
ปักแลนเทิร์น
อาก หล่น ใช่แล้ว ในเมื่อพื้นที่มันไม่พอนะครับ เราก็ต้อง อย่างนี้ <laughs> จบ
<laughs>
<laughs> ก็ก็นะแต่มันตลกว่ะ
สว่างกันเลยทีเดียวเชียว
ใช้ end rod มันจะดูดีกว่าไหม แต่ก็ก็ไม่เป็นไรหรอก
อืมสินะ
ก็นะ มันเป็นโคมไฟ อืม ก็ ก็นะ มัน มันแคบอะ มันคงได้แค่นี้แหละ หรือ หรือเราจะติดไฟอีกดวงหนึ่งตรงนั้น lantern อะ เอ้ย ไม่ใช่ lantern นี่ redstone lamp อะ เพิ่มเพดานลงมา
มันติดไม่ได้พี่มันเกาะ
ไม่เพิ่มเพดานลงมาอีกบล็อกหนึ่งไง
อ๋อ
ได้ปะ
ก็น่าจะได้แหละ
งั้นเพิ่มเพดานดีกว่า
ถ้างั้น
โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มีไฟตรงบันไดแล้ว นี่ ดูสว่างขึ้น จากเมื่อกี้เยอะเลย อันนี้ก็เป็นห้องเทศมนตรี อ๋อ ไหนเรามาลองเปิดไฟกันสักหน่อย นี่ กดสวิตช์ปุ๊บ ปาบ นี่ เปิดไฟแล้ว ก็ลงไปข้างล่างกัน ระบบไฟเปิดปิดจะมีแค่ชั้นบนนะครับ เพราะว่าชั้นล่างมันวางระบบไฟไม่ได้ จริงๆมันก็วางที่พื้นได้แหละ
ทะลุเพดาน
อืม แต่ว่าข้างล่างมันเป็นสถานีรถไฟก็เลยทำไม่ได้ แล้วก็ข้างบนก็ทะลุเพดานด้วย คือตอนแรกไม่ได้ออกแบบตึกมาให้มันมีระบบไฟแบบนี้ ก็มาคิดเพิ่มทีหลังนะครับ มันก็เลย ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันมีไฟบนเพดานตรงนี้ได้ จริงๆมันก็เปลี่ยนได้แหละ แต่ว่ามันเพดานมันจะเตี้ยเนาะ ก็เลยไม่เอาเดี๋ยว ข้างล่างมันก็ควรสว่างตลอดด้วย เพราะว่าคนน่าจะอยู่ข้างล่างบ่อยกว่าข้างบนนะครับ ก็เลย เป็นแบบนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวรอบๆตึกก็ผมก็จะมาตกแต่งเพิ่มหลังไมค์ทีละกัน หลังจากปิดคลิปนี้นะครับ เพราะว่า อืม มันไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ก็เป็นการตกแต่งแบบเก็บรายละเอียด ก็สำหรับตึกนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตึกเทศมนตรี นี่ วิธีดูว่าไฟปิดอยู่ก็คือ ถ้าไฟข้างหน้าดวงนี้ไม่ติด มันก็บ่งบอกว่าไฟในตึกชั้นสองก็ไม่ติดนะครับ ปิดอยู่ ประมาณนั้น โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมกับน้องฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมไปกด Subscribe ช่องน้องฟ้า อาร์ เค จี นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้ สติ๊กคีย์ขึ้น